เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยนะผมในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเช้าของวันนี้ ยะโฮดึงแข้งวูฟสายเลือดมาเลมาร่วมทีม โดยที่ทางสโมสรยะโฮดารุนทักซิมนะฮะ ยอดทีมของมาเลเซียซุปเปอร์ลีกและก็ยอดทีมมหาเศรษฐีฟุตบอลอาชีพมาเลเซีย ยุคนี้เดินหน้าเสริมทัพสำหรับฤดูกาลใหม่ เพื่อจะลงเล่นฟุตบอลลีกและก็ฟุตบอลถ้วยในประเทศกันอีกครั้ง อีกทั้งยังมีคิวลงทำศึกฟุตบอล AFC Champions League ในฤดูกาล 2021 นี้ ซึ่งล่าสุดนั้นได้ทำการคว้าตัวดาวเตะกองกลางลูกครึ่งนะฮะอังกฤษมาเลเซียวัย 20 ปี เข้ามาสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อย จากการแถลงการของสโมสรแดนเสือเหลืองนั่นเอง โดยการเติมเต็มผู้เล่นดาวรุ่งในตำแหน่งกองกลางอย่างนาธาเนียล ชอยฮองวาน แข้งกองกลางวัย 20 ปี ลูกครึ่งอังกฤษมาเลเซีย จากชุด U23 ปีวูฟแฮมตัน ทีมในศึกฟุตบอลอังกฤษเพื่อจะหวังเติมเต็มคุณภาพของทีมให้แข็งแกร่งขึ้นในการลงเล่นในการแข่งขันฟุตบอลรายการต่างๆ อีกทั้งทางสโมสรยะโฮเนี่ยยังเดินหน้าขอสัญชาติมาเลเซียอย่างเป็นทางการให้แข้งหนุ่มรายนี้ ซึ่งจะเป็นผลดีในแง่ของโควต้าในทีม รวมไปถึงโอกาสในการรับใช้ทีมชาติมาเลเซียในอนาคตอันใกล้นี้ สำหรับทางนาธาเนียล ชอย ฮองวาน แข้งกองกลางวัย 20 ปีรายนี้ ลูกครึ่งอังกฤษมาเลเซีย จากชุด U23 ปีวูฟแฮมตันในฤดูกาล 2020 นี้ มีโอกาสลงสนาม 8 เกมในชุด U23 ปี และก็ลงเล่นในชุด U21 ปีจำนวน 1 เกม ส่วนเกมในทีมชุดใหญ่นั้นมีโอกาสลงเล่นไปถึง 2 เกม ในเกมอย่างไม่เป็นทางการในปี 2019 ในรายการพรีเมียร์ลีกเอเชียโทฟี่ โดยในศึกฟุตบอล AFC Champions League ในฤดูกาล 2021 นี้ยะโฮนั้นอยู่ร่วมสายกับทางเจียงซูซูหนิงของจีน นาโกย่าของญี่ปุ่น และก็ทีมจากรอบเพย์ออฟโปฮังสตีลเลอร์จากเกาหลีใต้ หรือราชบุรี FC ของไทยนั่นเอง ก็ต้องไปรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดามิเยาแซวธีราทรก่อนจะดวลนัดเปิดสนามกันในศึกเจลีก โดยงานนี้ทางเลอันโด ดามิเยาทหารกองหน้าอดีตทีมชาติบราซิล ของทางคาวาซากิฟอนตาเล่แซวโกอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายคนเก่งจากทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก่อนจะเจอกันในนัดเปิดสนามในศึกเจลีก 2021 นี้ โดยงานนี้ทางธีราทรนั้นได้ลงภาพซ้อมของตนเองในวันที่ 5 ของการฝึกซ้อม โดยเป็นมื้อแรกในการฝึกซ้อมที่เกาะอิชิงากิโอกินาวาจากนั้นเลอันโด ดามิเยาได้เข้ามาคอมเมนต์มาว่า โจกะโมอิโตะซึ่งแปลว่าเล่นได้ดีและหลังจากนั้นธีราทรก็ตอบกลับไปด้วยอีโมจิรูปหัวเราะขำหนักมากนะฮะ สำหรับโปรแกรมนัดแรกในศึกเจลีก 2021 นี้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะยกพลขึ้นบกนะฮะ บุกไปทำศึกคานากาวะดาร์บี้กับแชมป์เก่าคาวาซากิฟรอนตาเล่ในวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ในช่วงปลายเดือนนี้นั่นครับเป็นว่างานนี้ก็ไปเชียร์โกอุ้มกันได้เลยครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ กระทิงดุอินสยาม 7 สุดยอดแข้งสเปนของศึกไทยลีก ย้อนรอยอดีต 5 แข้งกิเลนยังบลัดนะฮะที่ไปไม่สุดกับทีม โดยกันนี้แม้ว่าเหล่าแข้งกิเลนยังบลัดนั้นชุดปัจจุบันจะสามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้รับเสียงชื่นชมอีกทั้งบางคนยังสามารถแจ้งเกิดบนเวทีศึกไทยลีกได้เป็นที่เรียบร้อยแต่ทว่าในอดีตก็มีแข้งทัพเมืองทอง อีกหลายคนเลยที่มีฝีเท้าดีในระดับฟุตบอลขาสั้นหรือสมัยนั้นเป็นเยาวชนแต่ไม่อาจจะแจ้งเกิดกับทีมได้ว่าแล้วเราลองย้อนไปดูกันหน่อยว่ามีนักเตะคนไหนกันบ้างที่เติบโตมาจากทีมเยาวชนของทางเมืองทองแต่ไปไม่สุดกันบ้างเริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเสกสิทธิ์ศรีใส เด็กหนุ่มที่รับอาชีพสัญญาค้าแข่งกับทางกิเลนผยองตั้งแต่ไปไม่ทันเรียนจบอัสสัมชัญธนบุรีนะฮะซึ่งด้วยบทบาทตัวคุมเกมแดนกลางทำให้หลายคนนั้นนึกย้อนกลับไปเปรียบเทียบกับทางดัสกรทองเหลาเนื่องจากมีลีลาการเล่นที่คล้ายกันพอสมควรโดยชีวิตนักเตะอาชีพช่วงแรกของเจ้าฮาฟคนนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะแข้งชุดใหญ่ของทางเมืองทองนั้นต่างเต็มไปด้วยแข้งระดับซีเนียร์ไม่ว่าจะเป็น พิชิตพงษ์เฉยฉิวดัสกรทองเหลาดันโยเซียกาหรือมุซ่าซิล่า ฉะนั้นเขาเลยถูกปล่อยยืมไปให้หลายสโมสรตั้งแต่ภูเก็ต FC JW รังสิต TOT BC เทโรศาสนะอุดรธานี FC และก็ตราดมีเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นที่เจ้าตัวได้โอกาสลงสนามรับใช้ทัพกิเลนผยองก่อนที่จะถูกปล่อยออกจากทีมแบบถาวรในปี 2020 โดยลงไปค้าแข้งนะผมกับทีมระดับที่ 4 อย่างยโสธร FC ก่อนที่เมื่อช่วงตลาดรอบพิเศษหลังพิษโควิด -19 จะถูกอยุธยายูไนเต็ดนั้นดึงตัวมาช่วยทีมในศึกที 2 นั่นเอง คนที่ 2 ก็จะเป็นไอศักดิ์กลิ่นโกสุมโดยเด็กหนุ่มจากจังหวัดลพบุรีนะฮะที่เป็นหนึ่งในเด็กฝึกของ Academy อย่าง JMG ก่อนได้โอกาสเซ็นสัญญากับทางเมืองทองในช่วงปี 2010 ซึ่งด้วยฝีเท้าของเขาที่ถือว่าเป็นแข้งระดับพรสวรรค์คนหนึ่งของนักเตะเยาวชนในตอนนั้นแต่ทว่าพอที่จะได้โอกาสเข้ามาสู่ฟุตบอลอาชีพมันดันไม่ง่ายนะฮะเนื่องจากทัพกิเลนผยองมีนักเตะชื่อดังมากมายขวางหน้าอยู่ ซึ่งด้วยโอกาสเพียงน้อยนิดนั้นทำให้เขาคนนี้ถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับทางการท่าเรือ และก็ชัยนาทก่อนจะถูกปล่อยจากทีมแบบถาวรและก็เป็นชัยนาทที่คว้าตัวไปครองแบบถาวรจากนั้นชีวิตลูกหนังของเขาก็ต้องมาพบกับอาการบาดเจ็บต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าและต้องใช้เวลารักษาตัวก็นานพอสมควรส่วนปัจจุบันในวัย 27 ปีรายนี้เขาย้ายไปค้าแข่งกับทางศรีสะเกษ FC อีกหนึ่งทีมจากศึกที 2 เจ้ามาข้อที่ 3 วรนาคทองเครือ อีกหนึ่งแข้งที่เป็นผลผลิตจากทาง JMG Academy นะฮะและก็ได้โอกาสสัญญากับทางอาชีพกับทาง SCG เมืองทองในช่วงปี 2010 ซึ่งต้องบอกว่าด้วยทักษะฟุตบอลที่เขาค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะฮะแต่ด้วยเส้นทางในตอนนั้นกับทางทัพกิเลนผยองที่ค่อนข้างจะยากลำบากในการขึ้นชุดใหญ่ทำให้ถูกปล่อยยืมตัวกับหลายสโมสรไล่ตั้งแต่ชลบุรี FC นครราชสีมามาสด้า FC นครนายก FC บางกอก FC นครราชสีมาและก็ปิดท้ายด้วยการย้ายไปอยู่กับทางพัทยายูไนเต็ดแบบถาวรในช่วงปี 2017 นั่นเอง ซึ่งตลอดสีเสื้อของทัพโลมาเนี่ยเขาเหมือนจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วเพราะสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ทว่าก็ไปไม่สุดอยู่ดีนะฮะเมื่อเขาอยู่ค้าแข้งได้เพียงแค่2ปีก็ต้องโยกย้ายกันอีกครั้งไปร่วมทัพสมุทรสงครามต่อด้วยสุโขทัยและก็ปัจจุบันกับอีกหนึ่งสโมสรในเวทีไทยลีกอย่างตราด FC ในศึกลีกสูงสุดนั่นเอง คนต่อมาก็จะเป็นอนุศักดิ์เหล่าแสงไทยหนึ่งในแข้งที่กระหน่ำประตูในฟุตบอลระดับนักเรียนนะฮะอย่างถล่มทลายก่อนถูกดึงตัวมาร่วมทัพ SCG เมืองทองแต่ทว่าเขาคนนี้ไม่อาจจะเบียดตำแหน่งตัวจริงได้ เนื่องด้วยมีเหล่ารุ่นพี่ฝีเท้าดีขวางหน้าเขาอยู่มากมายทั้งนักเตะไทยและก็ต่างชาติทำให้เขาคนนี้ต้องพเนจรย้ายไปเล่นกับทางหลายสโมสรไล่ตั้งแต่เอร์ฟอร์สเซนทรัลการท่าเรือ นครนายกอยุธยาภูเก็ตศุลกากรยูไนเต็ดและก็พัทยายูไนเต็ดนั่นเอง ซึ่งชีวิตลูกหนังของเขาเนี่ยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ต้องกลายเป็นแข้งไร้สังกัดนะฮะไม่มีสโมสรเล่นก่อนจะได้ BU Defo จะยื่นมือเข้ามาช่วยและเจ้าตัวก็ตอบแทนด้วยการซัดประตูได้อย่างมากมายให้กับทีมซึ่งด้วยผลงานที่โดดเด่นนั้นทำให้ชนะทอนบิลดึงตัวไปร่วมทัพแต่ฟอร์มเมื่อย้ายไปก็ไม่ได้ปังอย่างที่คิดทำให้เจ้าของฉายาศักดิ์ดาบสองต้องโยกย้ายไปอีกครั้งและก็อีกหลายสโมสรไล่ตั้งแต่ชนะทอนบิลตรังแอร์ฟอร์สอุทัยธานีสงขลาและปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับทางแกรนด์อนามันระนองยูไนเต็ดทีมในศึกที2นั่นเอง คนต่อมาก็จะเป็นปฏิทานปิ่นเสริมสุดศรี โดยผลผลิตจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะฮะซึ่งผลงานโดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมรุ่นทุกคน แถมด้วยความสำเร็จกับฟุตบอลระดับขาสั้นมากมายไม่ว่าจะเป็นแชมป์กีฬา7สีแชมป์ฟุตบอล18ปีกรมพละศึกษา หรือแชมป์เยาวชนแห่งประเทศไทยรุ่นอายุไม่เกิน19ปีซึ่งแน่นอนด้วยผลงานแบบนี้ไม่แปลกเลยที่ในช่วง2ปี 2017 นะฮะเมืองทองยูไนเต็ดนั้นจะมอบโอกาสให้กับทีมชุดใหญ่ให้กับเขาแต่ทว่าแม้จะเทพกับฟุตบอลนักเรียนแต่พอมาเจอกับฟุตบอลอาชีพและรุ่นพี่ในทีมนั้นทำให้โอกาสของเขามีอยู่เพียงแค่น้อยนิด ฉะนั้นแล้วทำให้ถูกปล่อยยืมตัวออกไปค้าแข่งกับอีกหลายทีมไล่ตั้งแต่นะครับผมพัทยายูไนเต็ดอาสัมชัญยูไนเต็ด BEC เทโรศาสนะและก็นครปฐมยูไนเต็ดก่อนที่ในปี 2018 จะถูกปล่อยออกจากทีมแบบถาวรไปร่วมทัพชลบุรี FC แต่ก็ไม่อาจจะแจ้งเกิดได้ถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้งไปที่ตราดและก็ศุลกากรยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันปฏิภาณคนนี้ในวัย 24 ปีนะฮะได้ย้ายไปร่วมทัพเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีก 3 ที่กำลังจะเบียดตั๋วแย่งขึ้นมาลุยศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาลหน้านั่นเองครับนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงนะผมย้อนรอยอดีต 5 แข้งกิเลนยังบลัดที่ยังไปไม่สุดกับทีมนั่นเองก็ต้องรอดูความสามารถพวกเขาจะกลับมาเฉิดฉายได้อีกไหมหรือว่าบางคนอาจจะต้องแขวนสตั๊ดไปแล้วก็ได้ก็ต้องรอลุ้นกันอนาคตของพวกเขานะครับและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ